ต่อไปผมจะพูดถึงสูตรการหาอนุพันธ์ย่อยนะ หลักการก็คือว่าถ้ามันมีตัวแปรเยอะขึ้น หรือเป็นกฎลูกโซ่ชนิดหนึ่งนั่นแหละ ลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ถ้าผมบอกว่า g ของผมเนี่ยเท่ากับ f x y นี่คือฟังก์ชัน g นะ แต่ x ของผมเนี่ยเท่ากับ ft เนี่ย y ของผมเท่ากับ gt มันเริ่มเยอะขึ้นละ คุณควรเขียนเป็นแบบไดอะแกรม ไดอะแกรมของมันนี่คือว่าดูตัว g ก่อน g คุณมี x y คุณแยกออกมา และ x y ตัวนี้มันไปสิ้นสุดที่ตัวแปรเดียว คือตัว t มันจะวนกลับมาที่ตัว t นั่นเอง นี่คือเหมือนกับเป็นการใช้กฎลูกโซ่ชนิดหนึ่ง จำไว้เลยว่า ถ้าคุณแตกออกเป็นหลายตัวแปร คุณจะใช้ตัว curl แต่ถ้าเหลือตัวแปรเดียว คุณจะใช้ตัว dy by dx หรือ d by d อะไรแล้วแต่ คุณดูนะ ผมต้องการหา dg by dt ตัว d นะไม่ใช่ตัว curl เพราะท้ายที่สุดแล้วมันคือตัวแปรเดียว แต่สิ่งที่คุณแบ่งคุณจะต้องมี curl g by curl x เหมือนกฎลูกโซ่นะ คุณมาสายนี้นะ ลงมานี่ ก็เป็น dx by dt คูณกับ อันนี้หมดแล้วเหลือตัวแปรเดียว บวก curl g by curl y คูณกับ dy by dt นี่คือลักษณะของไดอะแกรม บางครั้งผมให้มาดูตรงนี้ สมมุตินะ ผมกำหนดตัวแปรใหม่ w ของผมเนี่ยเท่ากับ f x y z แล้วปรากฏ x ของผมเนี่ยฟังก์ชัน h r theta y เท่ากับ g r theta z เท่ากับ f g h แล้วกัน h g ตัวอะไรดี f ก็ได้อะ f เล็ก r theta พูดง่ายๆจุดสิ้นสุดจะสิ้นสุดตัวแปรที่ r theta ให้คุณเขียนก่อน w ของคุณเนี่ยแยกออกเป็น x y z ดูจากตัวนี้ก็รู้แล้ว แล้ว x y z ทุกตัวเนี่ยสิ้นสุดที่ r กับ theta แค่นั้น สังเกตดู ทุกอย่างนะจะต้องวิ่งมาที่นี่หมดเลยนะ แค่นี้แหละ สมมุติว่าผมต้องการหา curl w by curl r หลักการคืออะไร ผมใช้ curl เพราะว่าท้ายที่สุดมี 2 ตัว โอเคนะ ผมจะไล่ไปครบเลยนะ คุณจะต้องไล่เลยเป็น curl w by curl x คูณกับ curl x by curl r ยังไม่จบ นี่คือสิ้นสุดสาย x บวก curl w by curl y คูณกับ curl y by curl r นี่คือสิ้นสุดสาย y ไปทาง r บวกกับต่อไปมาทาง z curl w by curl z คูณกับ curl z by curl r อันนี้แค่ curl w by curl r ต่อไป ถ้าคุณจะทำ curl w by curl theta คุณก็ไล่มาแค่ทางสาย theta แค่นั้นเอง curl w by curl x คูณกับ curl x by curl theta สังเกตผมใช้ตัว curl หมดเลยนะ เพราะท้ายที่สุดเขาเหลือ 2 ตัว ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ มันเหลือแค่ตัวเดียว curl w by curl y คูณกับ curl y by curl theta บวกต่อไปสาย z curl w by curl z คูณกับ curl z by curl theta มองแบบนี้อาจจะรู้สึกงงๆ เดี๋ยวลองทำโจทย์และจะรู้ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะ คุณมาเจอสูตรกับการหาอนุพันธ์ย่อยนะ หลักการแรกเลย z เขียนในรูป x กับ y x เขียนในรูปตัวฟังก์ชัน t กับ y เห็นไหม เขาเลยต้องการหา dz by dt นั่นคือตัวสุดท้ายเป็นเพียงตัวแปรเดียว อันดับแรกคุณควรเขียนไดอะแกรมโอเค z ของผมแบ่งกันเป็นอะไร x กับ y แล้วท้ายสุด x กับ y แบ่งเป็นในรูปตัว t เขียนแค่ไดอะแกรมตัวนี้ ถามว่าผมต้องหาอะไรบ้าง ดู dz by dt จะเท่ากับ curl z by curl x แยกเป็น 2 ตัวแปรนะ คูณกับ dx by dt บวก curl z by curl y คูณกับ dy by dt นี่คือสิ่งที่เราต้องหาแค่นั้นเอง ผมไล่สายมาให้ครบแค่นั้นแหละ จบแล้ว อ่ะ และก็ไล่หาทีละตัวดิ นี่นะ curl z by curl x เท่าไหร่ ก็แค่เอามาใส่ x กำลังสองลบ 4 x y กำลังสองผมจะ diff ไวๆแล้วนะ ทีนี้เพราะว่าคุณได้ฝึกมาแล้ว diff นี่น่าจะคล่องแล้ว อันนี้มัน cal สูงกว่า cal 1แล้ว โอเค diff เทียบ x ตัวนี้ได้ 2x ตัวนี้ y เปรียบเสมือนค่าคงที่ ไม่ต่างอะไรจากผม diff มาแล้วก็ได้ d curl x by x เป็น 1 ผม diff มามันก็ได้แค่ลบ 4y กำลังสองเสร็จละจบละแค่นี้เองต่อไป curl z by curl y เหมือนเดิม x กำลังสองลบ 4x y กำลังสองเราจะมองเป็นตัว y แค่นั้นเองที่เป็นตัวแปร อันเนี้ยขอโทษ อันนี้ต้องเป็นตัว y ตรงนี้ก็ 0 เสร็จแล้ว ผมจะมองก็คือลบ 4x อะผมดึงออกมา เพราะมันเป็นค่าคงที่ คือ y กำลังสองคืออะไรก็ได้ 2y เพราะว่า y เป็นตัวแปร จัดรูปเลยนะลบ 8xy นี่คือเสร็จละ ตัวต่อไปที่ผมจะทำ dx by dt x คืออะไร3 sin t diff ไปดิ3 sin t by dt ก็ปกติอยู่แล้ว diff sin ได้ cos t จบ dy by dt เอามา diff 2 cos t by dt อันนี้ diff cos ได้ลบ sin นะลบ2 sin t ที่เหลือก็แค่จับประกอบเหมือนทำอาหารเลย จับมันใส่เข้าไปดิ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้ว dz by dt ใครยังมองไม่ออกกลับไปดูข้างบนนะที่ผมตั้งตัวนี้ไว้แล้ว เอามาใส่ โอเค 2x ลบบวก 4y กำลัง2คูณกับ dx by dt 3 cos t บวกกับ curl y curl z by curl y โอเคลบ 8xy คูณกับไอ้ตัวนี้ dy by dt ลบ2 sin t แล้วก็จัดให้สวยงามนิดนึง อันนี้ก็ผมขี้เกียจคูณเข้าไปนะ ใครอยากคูณเข้าก็ตามลำบากเลย 3 cos t อันนี้ลบลบเป็นบวก 16 xy sin t เนี่ยเสร็จละ จบละแค่นี้เอง